โอเคนะครับผมก็สวัสดีสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เปิดคลิปแปลกหน่อยนะครับเพราะเพราะว่าผมนั้นไปเผลอลบ save เกมทิ้งก็หายหมดเลยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเล่นใหม่ทั้งหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือซะว่าเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน อีกครั้งหนึ่งนะทุกคน โอเค จะเป็นยังไงก็ดูกันได้เลย ก่อนอื่นเดี๋ยวมาตั้งชื่อกันก่อนดีกว่าฮะ เอาชื่อเดิม เอาเกิดที่เดิมดีไหมหรือว่าย้ายที่ดี เอาที่เดิมนั่นแหละ ง่ายดี กดเลยฮะ โอเค ตอนนี้ก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เกิดตรงไหนเนี่ย ขอเช็คแผนที่ก่อน คุ้นๆนะ เหมือนจะชัดเลย ตรงที่เคยโดนคาโน่ไล่ฆ่า เดี๋ยวเสียงอะไร โดโด ตัวนี้ปลอดภัย เดี๋ยวเลเวล เอ้ย ดูไม่ทัน สี่หรือแปดวะ สี่หรือแปดร้อย สี่ร้อยหรือแปดร้อยกันแน่ มาแล้ว โอ้ พันสี่เลย ก่อนอื่นแล้วก็ครับ เดี๋ยว มาไงอ่ะ อันนี้ขาด นี่เลย ส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราทิ้งไปก่อนแล้วกัน อันนี้เก็บเอาไว้เผื่อได้ใช้ พวกนี้เราทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อ่า อัพ อัพมา อ่ะ สปีดที่เหลือ เอาไว้วิ่งฮะ อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าร้อย ขอขวานก่อน เรียนรู้มา ขวาน ขวาน อ่า ลืมเสื้อ มานี่เลยเจ้าโดโด หวดไป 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 ตีโดดบ้างไหมเนี่ย เออปล่อยแล้วกัน ไม่น่าตายหรอก เราลืมหอกยาสลบเราไปเลย เอ้า เสื้อหาย อ่ะเดี๋ยว เราคราฟมาอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ได้ หอกยาสลบอยู่นี่ คราฟมาฮะ เดี๋ยวที่เหลือเอาสปีดไว้ก่อน เดี๋ยววิ่งไม่ทัน ไม่ใช่วิ่งไล่นะครับ วิ่งหนี เหมือนเราจะเจอแรปเตอร์ ซึ่ง น่าสน เอ้าชิบหายละ ไปแล้วครับรออะไรอะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวตีเบาอยู่นะ เอาเก็บหอกไม่ได้ เอาเวลาคราฟไม่ได้ด้วย เฮ้ยมันเปลี่ยนละ ตอนนี้รีบคราฟเลย มานี่เลยแทงไปแทงไป แทงไปอ้าวพังชิบหายละ คราฟมา ไปนู่นแล้ว เหมือนเหมือนจะกลับมานะ ไม่น่าจับได้แล้วไปไกลแล้ว ใช่ไหม นี่ไง มานี่เลย ไม่โดนอีก วิ่งเร็วเหลือเกิน อะโดนเรียบร้อย เลือดเท่าไหร่พันกว่า เราจะฆ่าตัวอะไรได้บ้างอะ ไอ้ตัวนี้ได้ไหม ทิ่มไป ดูท่าไม่น่าได้อะเปลี่ยนเป็นโดโด้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะ มีไหมโดโด้แถวนี้ นี่ไง สองร้อยสี่สิบ เลือดเท่าไหร่ น้อยอยู่ ฟาร์มมา อ่ะ เอาแบ่งมาก่อน ใส่ไปเอาได้เลย เดี๋ยวเราสร้างที่พักแถวนี้เลยแล้วกันไม่อยากไปไหน เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้แล้วกันนะ อัพเลือดไป เรียบร้อย อ่าหนังมาเราต้องการ ชุดหนังทีนี้ ลืมสปายการ์ดไปเลย ของไฟมา อันนี้ก็คราฟไปเลย ส่วนนี้เดี๋ยวไปคราฟให้แรปเตอร์แป๊บ เอาน้ำหนัก damage เลือด เดี๋ยวนะ ดินโลใช่ไหม จับแบบ passive ได้ไหมนะ อ่ะ น้ำหนัก เดี๋ยวนะ อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าว หาย เอ้า ไปไหน เดี๋ยว ตัวไหนที่มันตืบจระเข้ได้เนี่ย มีอะไรไหมอ่าหนัง เอางั้นเราฟาร์มฟรีเลย ในเนื้อพามาด้วย ตัวไหนที่มันตืบจระเข้ได้ ตัวนี้อ่ะ ใช่ไหม ยากซะเหลือเกิน อ้าวเดี๋ยว เสื้อหาย นี่สปีด ก็อะไร เอาอะไรดีทีนี้ อ่ะ นี่แล้วกัน ซึ่งเราจะคราฟอะไรดี อ่ะ เอาธนูมาคราฟได้ไหม อันนี้ก็เอามาก่อน เตาเผา เตาเผา ไม่ยังไม่ถึงเลย สงสัยเราต้องไปฟาร์มเพิ่มนะฮะ วางไว้ก่อน กันตาย ไอ้เดี๋ยวลืม เอาไม่ใช่ อันนี้ เนื้อ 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 ไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ เผาไปฮะ โดดมา อ้าว เดี๋ยว อืม เฮ้ย เอาคืนมาก่อน เอามานี่ เฮ้ย เบอร์รี่ เอามา เอาไปทำไมเนี่ย กูไล่อะ ไล่สุดชีวิตอะ ไล่สุดอะ มานี่เลย อะสลบยากเหลือเกิน พังเลย ไม่ยอม เออ เรียบร้อย อ้าว อ้าว เดี๋ยว กูไปละ ตัวนี้ ตัวนี้ จับมา เรามาจับโดโด้ดีกว่า จับไป ดีได้หิวเร็วอยู่ อ่า โอเค ยัดเบอร์รี่ ยัดเบอร์รี่รัวๆ โอเค ได้ที่เรียบร้อย ทดสอบขี่ โอ้ย โอ้ย เร็วอ่ะ มันวิ่งเร็วยังอ่ะ โอ้โห speed พันหนึ่งเลย พาราซอ โอ้โห แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ตัวนี้เลย ไม่เอาดีกว่า อ่ะ โดโดจิบทีเดียว โดโดวิ่งโคตรเร็ว นี่เลย จัดเลย อันนี้ถึกนะเนี่ย เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ตัวไหนมันไล่อยู่ ฮะ ไปไหนแล้ว โอ้โห มาอยู่นี่ อ่า เราควรยุ่ง มาไหม เปิดเลย เรียบร้อย เขตเราใครห้ามเข้า มานี่ จัด โอ้โห แรปเตอร์ตีโคตรแรง อ่ะเดี๋ยว โบล่าได้ไหม แรปเตอร์ใส่ เรียบร้อย อันนี้เรา เราฟาร์มหนังอยู่ หนังได้มา เพียบเลย โดโดวิ่งโคตรเร็ว อ่า ขออัพให้หน่อย stamina น้ำหนัก damage speed ไม่ต้องละ เหมือนเรามี mod ไอ้นี่อยู่เนี่ย ที่มันเผาเนื้อเร็ว อันไหนวะ อ่ะ นี่ ใช่ไหม อือหือ อันใหญ่ ต้องเพิ่มฮะ ไม่พอ อ่ะ เราย้ายทันไหมอะ เล็งให้ดี วางไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไรวะ เอาเอา อัดช่างมันแล้วกัน อันนี้เผาอะไร อันนี้เผาไม้ อันนี้น่าจะเผาให้เนื้อมันเน่าเร็ว ใช่ไหม เดี๋ยว ใช่ไหม อ่ะ ใช่ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราขอบูอีกรอบนึง ด้วยโดโด้นี่แหละ โอ้ เป็นจุดที่เราไม่น่ามาเลย กลับดีกว่า โอ้โห ข้าสลบขึ้นเลย จัดไป มันจิกแบบ อ้าว ชิบหายละ ตัวนี้อย่า ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้มันตีแล้วสลบไม่เอา เฮ้ย อย่าเข้ามา โอ้โห ไอตัวนี้ยิ่งหนักเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้มันตีกันเองไม่ใช่เหรอ อ่ะไปแล้วครับ ขึ้นได้ไหม เอาไม่ได้ อืม เอาไป โอ้โห ลอยเลย เอาหนังมา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว หยิบพิษ ตัวนี้ธาตุพิษ ถ้าเราจะจับได้ไหม เดี๋ยว อ่ะ โอ้โห มีอยู่เก้า เยอะเลย โอ้ย ชิบหายแล้ว ตกใจหมด เดี๋ยว เราทิ้งโดโด้เลย อันนี้ก็ไล่เหลือเกิน ไปละ ไม่อยู่แล้ว ดุจริงๆ อัดโยกหลบ ค่อยๆนะ ค่อยๆ ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามส่งเสียงดัง ประเด็นคือไอ้ตัวนี้มันอยู่ใกล้อ่ะ จับยาก ไอ้ตัวนี้จับเทมได้ไหม พาสซีฟ โอ้โห เหี้ยปิวเลย อ้าว คลิปหายละ อืม ตามไม่หยุดเลยเว้ย แล้วจับไงอ่ะ เราต้องหาทางจบ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> จับตัวนี้ให้ได้ ซึ่ง มันไม่ห่างจากกันเลย เอ้า เวรแล้วจับไม่ได้ อือหือ ทำไมมันหลับท่านี้อะ เราเราไม่รอดแน่ แล้วจะวิ่งวนทำไม เดี๋ยว เฮ้ย ตีเร็วๆ เฮ้ย จะวิ่งวนทำไม เอามานี่เลย โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ part นี้ก็โดนยำอีกแล้วนะครับผมเอาซะเละเลย แต่ยังดีที่รอดกลับมาได้ เอ่อ รอดกลับมาได้ก็ร่วงไปรอบนึง <laughs> โอเคสำหรับ part หน้าเราคือเป้าหมายใน part หน้าคือจับลิงตัวนั้นบอกเลยว่าตีทีเดียวเราร่วงกันเลยทีเดียว และประเด็นมันเดินวนทำไมอะไม่เข้าใจเลยนะครับผม โอเคถ้างั้นเราเจอกัน part หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีฮะ